สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตัดโฟมสำหรับทำบายศรี 1 ชั้นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่ ลูกค้าสั่งพานบายศรี 1 ชั้นนะครับ สำหรับ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ ตัดโครง โฟมบายศรีนะครับ อันแรกเลยนะครับ คือโฟมแผ่นนะครับ อันนี้จะเป็นโฟมแผ่นใหญ่นะครับ ใช้ เป็นโฟมหนา 2 นิ้วนะครับ ก็จะเป็นโฟมเกรด B นะครับ เพราะว่าโฟมเกรด B เอามาตัด โครงและเกาได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็คือ คัตเตอร์แล้วก็ปากกาเมจิกสำหรับวาดนะครับ และอันนี้ อุปกรณ์ที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ เอาไว้ใช้ตัดโครงบายศรีก็คือ ตัวไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัดพลาสติก ไม้บรรทัดพลาสติกผมจะเจาะรู ในด้านที่ ความยาว เป็นนิ้วนะครับ จะเจาะ ทุก ครึ่งนิ้วก็คืออันแรกก็คือจะเริ่มจาก 0 แล้วก็ 0.5 นิ้ว 1 นิ้ว 1 นิ้วครึ่ง 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เราสามารถนำมาวาด เขาเรียกอะไร วาดโฟมได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ พลาสติกไม้บรรทัดพลาสติกแบบนี้คือหาซื้อได้ง่ายเลยนะครับ ตามร้าน เครื่องเขียนทั่วไปนะครับ แล้วก็ ตัวคีมเล็ก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไร ไม่ใช่คีม ไขควงนะครับ ไขควงอันเล็ก สมมุติว่า วิธีการใช้ใช้ไง ก็คือสมมุติว่าถ้าเราจะใช้ตัดโฟมขนาด 8 นิ้ว เราจะต้อง ใช้ จุด ที่เลข 4 นะครับ เนี่ย เอาตัวคีมไปปักที่เลข 4 แล้วเราก็วาดโฟม เวลาเราวาด เราปากกาเมจิกตรงหัวแหลมนะครับ ไปจิ้มที่จุด 0 แล้วก็วาด ออกมาเป็นวงกลม ก็จะได้ โฟมที่มีขนาด 8 นิ้วนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะวาดเราต้องคำนวณรัศมีก่อนนะครับว่า จะใช้โฟมขนาด 8 นิ้ว รัศมีต้อง ใช้ ความยาวอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับ อันนี้คือใช้ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์เบื้องต้นในการ วาด รูปวงกลมใน โฟมนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะวาดขอสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ใน ที่ติดตามหรือยังไม่ติดตามช่อง DIY Baysri ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขั้นแรกที่เราจะต้องวาดก่อนก็คือตัวโฟมใหญ่ที่สุดนะครับ คือโฟมชั้นล่างนะครับ อันนี้ผมจะใช้ชั้นล่างความกว้าง 16 นิ้วนะครับ ความกว้าง 16 นิ้ว โฟมกลมความกว้าง 16 นิ้ว ก็ถัดขึ้นไปก็จะเป็นประมาณ 13 นิ้ว แล้วก็ 10 นิ้ว แล้วก็ตัวโฟมที่รองกลวย ใช้ความกว้างประมาณ 7-8 นิ้วนะครับ อันนี้มาดูตัวแรกนะครับ ผมจะวาดโฟม วงกลมที่มีขนาด 16 นิ้ว แล้วผมจะใช้ จุดที่รัศมีที่ 8 นิ้วนะครับ ปัก ไปวัดวางไว้บนโฟมนะครับ แล้วก็ ลองหมุนดูก่อนว่าตัว ไม้บรรทัดเราสามารถ วาดได้บนโฟมได้เต็มไหม พอเรากะพื้นที่ได้เสร็จ แบบนี้ได้แล้ว เราก็เอาตัว ไขควงของเราจิ้มลงไปที่โฟมนะครับ ดูใกล้ๆ เสร็จแล้วเราก็ เอาปากกาเมจิกของเราปักไว้ตรงที่ ตัวที่0 นิ้วแล้วก็หมุน วาดไปบนโฟมเลยนะครับ แบบนี้เราก็จะได้ ตัวโฟมรูปวงกลม แบบวงกลมที่เป็นรูปร่างสวยงามไม่เบี้ยวนะครับ เราก็จะได้มีจุดศูนย์กลาง สำหรับ บางทีโครงบายศรีเราจะเอาไป ประกอบกับโครงเหล็กเราก็สามารถนำจุดศูนย์กลางนี้ไปเจาะเพื่อที่จะ ประกอบเข้ากับโครงเหล็กได้นะครับ อันต่อไปนะครับจะวาดวงกลมที่มี ความกว้าง 13 นิ้ว อันนี้ความกว้าง 13 นิ้ว รัศมีของมันก็คือ 6.5 นิ้วนะครับ เราก็ปักไปที่ 6.5 นิ้ว แล้วก็เอาไปวาด คำนวณบนตัวโฟมนะครับ คำนวณไปวาดหาพื้นที่ว่าจะวาดเรื่องไหน พอเราได้แล้วเราก็ปัก ลงไปที่โฟมของเราเลยนะครับ แล้วก็ ไปวาดตรงที่จุดศูนย์ จะปากกาเมจิก วาดแล้วก็หมุน นี้ก็ได้แล้ว อันที่สองนะครับ ต่อไปนะครับ วาดวงกลมที่มี ความกว้างอยู่ที่10นิ้วนะครับ 10 นิ้วก็คือรัศมีก็คือ ครึ่งหนึ่งของขนาดวงกลม จะปักอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ แล้วก็ไปคำนวณ ในโฟมของเรา เราก็หมุนขยับหาพื้นที่นะครับ ได้แล้วเราก็ปักลงไปที่โฟมนะครับ แล้วก็ ใช้ปากกาเมจิกวาด ตรงที่ จุดศูนย์นะครับ อันที่3เราก็จะได้วงกลมที่มีขนาดความกว้าง10นิ้วครับ แล้วต่อไปเราจะวาด ตัวฐานรองกรวยนะครับ ใช้อยู่ที่3ชิ้น ความกว้างอยู่ที่8นิ้วนะครับ ดังนั้นรัศมีที่เราจะต้องใช้ก็คือ4นิ้วนะครับ วาดทั้งหมด3วงกลมนะครับ คำนวณหาพื้นที่ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบลงไป แล้วก็วาด อันที่สองนะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับ นี้เราก็จะได้โฟมวงกลมตามขนาดที่เราจะต้องการแล้วนะครับ ต่อไป เป็นการตัด โฟมนะครับ ใช้โดยใช้ไอเนี้ย คัตเตอร์นะครับ เป็นคัตเตอร์ใหญ่ ขั้นแรกในการตัดโฟมนะครับ เราจะแยกตัวโฟมนะครับออกมา เป็นชิ้นๆก่อน โดยที่ ไม่ตัดเข้าไปใกล้เส้นนะครับ ตัดออกห่างออกจากเส้นนิดนึง แยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเล็ม โฟมเข้ากับเส้นอีกทีหลังนะครับ แล้วค่อยตัดแยกออกมานะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับพอดีเป็นเสียงโฟมมันเสียดสีกัน อย่างนี้นะครับ ตัดแยก โดยที่อย่าเข้าไป ใกล้เส้นนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเล็มออกอีกทีหลังนะครับ แล้วก็ตัดแยกออกนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาเกาตัวโฟมกลมอันล่างสุดนะครับ โดยที่ ตัด ค่อยๆ ตัดค่อยๆเกลานะครับ ส่วนที่ มันอยู่ใกล้เส้นที่เราวาดมากที่สุดนะครับ ค่อยๆเล็มออกทีละน้อยนะครับ เราจะไม่ตัดโฟมเข้าหาเส้นทีเดียวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโฟมเราจะเบี้ยวเราค่อยเกลา ออกทีละน้อยทีละน้อยนะครับ อันนี้เล็มรอบที่สอง ต่อไปก็คือเล็ม ใกล้ๆตัว เส้นที่เราวาดไว้นะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆวาดเข้าไปนะครับ ใบมีดคัตเตอร์ที่เราจะมาตัดโฟมแต่ละครั้งนะครับ ต้องเป็นใบมีดใหม่ ใบมีดที่คมนะครับ ไม่งั้นเราตัดโฟมไปมันก็จะ ไม่เนียนนะครับ แล้วก็เล็มตามเส้นขอบ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เหลืออีกนิดนึง พอได้โฟม ตรงแล้วเราก็จะมาเกาให้ตัวโฟม มันเป็นทรงมนนะครับ เวลาห่อโฟมมันก็จะได้สวยขึ้นนะครับ โดยที่ นี่ตรงขอบนะครับ ตัดส่วนขอบออก ทั้งบนทั้งล่างนะครับของโฟม ก็เล็มแบบเฉียงไปเรื่อยๆนะครับ เล็มออกแล้วรอบที่หนึ่ง แล้วก็เก็บ ขอบอีก นิดนึงนะครับ เก็บขอบอีกนิดนึง ทำให้โฟมที่เราวาดมันมีความโค้งนะครับ แล้วก็ขอบตรงนี้ อาจจะ เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างก็ พยายามให้มัน เนียนที่สุดนะครับ แล้วก็ด้านนี้เสร็จแล้ว เราก็ มาตัดอีกด้านหนึ่งนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ เฉือนออก เฉือนเนื้อโฟมออกพอสมควรนะครับตรงขอบโฟม เฉือนไปเรื่อยๆ พอเราเฉือนได้แล้วเราก็มาเก็บขอบนะครับ เก็บขอบความมน พอด้านล่างเสร็จแล้วก็มาอีก มุมหนึ่ง เฉือนต้องระวังระวังนะครับ ให้มีความ ตัดเขาเรียกอะไรตัดเนื้อให้มันออกเท่าๆกันนะครับ อันนี้ผมอาจจะ เท่ากันไม่เท่ากันบ้างนะครับ เดี๋ยวเวลาห่อไปก็สวยเอง นี้เราก็จะได้โฟม สำหรับ ชั้นล่างสุดแล้วนะครับ ก็จะเป็นโฟมกลม ชิ้นแรกผ่านไปนะครับ ชิ้นต่อไปด้านล่าง อันนี้ขนาด 13 นิ้วกับขนาด 10 นิ้ว ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เล็ม ส่วนเกินออก ไปให้ใกล้ตัวเส้นของเรามากที่สุดนะครับ พอเล็มออกแล้วเราก็มาตัดให้ แนบกับเส้นที่เราวาดไว้นะครับ ได้ออกมาแล้ว แล้วก็ไปเกลานะครับ ด้านขอบให้มัน มนเหมือนกัน ในที่เล็ม ขอบออกนะครับ แล้วก็เก็บขอบอีกหนึ่ง รอบ ค่อยๆเล็มออกนะครับ เก็บขอบบนนะครับ ได้ฝั่งนี้เสร็จแล้วก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนกัน อย่าลืมเก็บขอบทุกด้านให้ หมดนะครับเวลาที่เราวาด ครั้งแรกบางคนอาจจะวาดอาจจะตัดเบี้ยวบ้างหรือยังไงก็ ค่อยๆ พัฒนาไปนะครับนี่ผมก็ไม่ตรงเท่าไหร่ ถ้าเราอยากให้ตัวโฟมมันมีความสวยละเอียดมากกว่านี้เราก็ใช้กระดาษทรายขัดก็ได้นะครับ กระดาษทรายขัดตรงขอบเพื่อให้โฟมของเรา กลมเนียนได้สวยงามนะครับ นี่ชิ้นที่2เราได้แล้ว เรามาทำชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้อันตัว โฟมกลมขนาด 10 นิ้วนะครับ ตัดเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ เอามาเล็ม ด้านขอบที่เรา ตัดเนื้อออกนะครับ นี่ก็เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับจะตัด ตัวฐานโฟมที่ใช้รองกรวยนะครับ ตัวนี้เราจะไม่ เกลาด้านขอบให้มันมนเหมือนตัวชั้นล่างนะครับ เพราะเราจะเอามาต่อกัน ซ้อนกัน3ชั้นนะครับ แล้วก็เล็มตัวขอบออกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเราก็เล็ม ส่วนเกินออกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดเข้าไปหาขอบที่เราวาดไว้นะครับ ค่อยๆตัดนะครับ นี้ แล้วก็ไปตัดชิ้นต่อไปนะครับ ให้ได้เหมือนกัน ชิ้นที่2นะครับ ทำเหมือนกันเลย ตัดออกให้อยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาเราตัดเข้าไปด้านขอบเราต้องระวังนะครับ อย่าให้ มันกินขอบมากเกินไป ให้มันพอดีกับเส้นที่เราวาดไว้นะครับ เราก็ได้แล้วตัวฐานรองกลวย ในตัวฐานรองกลวยนะครับ เมื่อเราวาดเสร็จแล้ว เราก็เอามาซ้อนกันแล้วก็ จัดเรียง ให้อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ แบบนี้ ความสูงของ ชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็น6นิ้วนะครับ โดยที่ใช้โฟม2นิ้วต่อกัน3แผ่นนะครับ จะได้เป็น6นิ้วนะครับ แล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ เสียบเข้าไป เพื่อที่จะยึดตัวโฟมเข้าด้วยกันนะครับ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นแบบสั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบเราก็ต้องวัดดูว่าตัวไม้มันเกินกับโฟมที่เรา เสียบไปไหม เพื่อที่จะง่ายโดยที่เราจะได้ไม่ต้องตัดออกทีหลังนะครับ เสียบไปข้างบนสัก3ชิ้น แล้วก็ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ เสียบลงไปเลยเพื่อยึด ไม่ให้ โฟมเราเคลื่อนนะครับ แล้วทีนี้ตัวโฟมนะครับ มันจะมีส่วนที่เกินกันออกมาบางทีเราก็ ใช้คัตเตอร์นะครับ เล็มลงไปทีละนิดทีละนิดนะครับ จนตัวโฟมนะครับ เนียนเป็น ชิ้นเดียวกันนะครับ พอเราเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ มาวางซ้อนกัน เราก็จะได้โครงโฟมนะครับสำหรับประกอบบายศรี 1 ชั้นแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นบายศรี 1 ชั้นขนาดพิเศษหน่อยนะครับ ตัวโฟมด้านล่างสุดนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ 16 นิ้วนะครับ อันที่สอง ความกว้างอยู่ที่เมื่อกี้วาดไว้ 13 นิ้ว แล้วก็ชิ้นที่ 3 ก็คือความกว้าง 10 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวรองกรวยนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ 8 นิ้วครับ ฝากเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง DIY Baysri ด้วยนะครับ ผม ช่างเป้กับช่างทินะครับ ร้านทิชานันท์บายศรี เดี๋ยวมีความรู้ดีๆอะไร เดี๋ยวมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆชมกันอีก EP หน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ